สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูนะคะจะมาสอนนักเรียนเรื่องไฟลัมเอ็กไคโนเดอร์มาตานะคะ โดยสัตว์ในไฟลัมนี้เนี่ยจะมีชื่อเรียกรวมๆกันว่าเอ็กไคโนเดิร์มค่ะ สัตว์ไฟลัมนี้ทั้งหมดเนี่ยจะอาศัยอยู่ในทะเลค่ะ ลักษณะโครงสร้างของมันนะคะ ภายในเนี่ยจะเป็นโครงสร้างแข็งค่ะ ส่วนภายนอกเนี่ยจะมีผิวหยาบและขรุขระนะคะ ระบบเลือดจะเป็นระบบเลือดปิด หายใจทางเหงือกนะคะ แล้วก็เคลื่อนที่โดยใช้ปีกคิ้วสูบน้ำขึ้นมา แล้วก็บีบน้ำออกนะคะ เพื่อใช้ในการเคลื่อนที่ ส่วนระบบประสาทเนี่ยใช้ระบบประสาทแบบ nerve ring นะคะ ก็คือยังไม่มีสมองที่สมบูรณ์ค่ะ ค่ะสำหรับสื่อการสอนที่ครูเตรียมมาในวันนี้นะคะ จะเป็นสื่อการสอนแบบผสมนะคะ ซึ่งจะเป็นรูปของสัตว์ในไฟลัมเอไคโนเดอร์มาตานะคะ ที่ครูเตรียมมากับบัตรคำศัพท์นะคะ ชื่อของสัตว์แต่ละชนิดในไฟลัมนี้ โดยครูเนี่ยจะให้นักนักเรียนออกมานะคะ ตัวแทนหนึ่งคนออกมา แล้วก็หมุนรูปที่เราสนใจนะคะ ว่าเราสนใจแบบไหน สมมุติว่าเราไม่สนใจสามตัวนี้เราก็เลยหมุนไปนะคะ หารูปที่เราสนใจ สมมุติเราชอบสัตว์ชนิดนี้มากๆเลยนะคะ เราก็ลองมาดูซิว่าศัพท์ในในบัตรคำที่ครูเตรียมไว้ให้เนี่ย ตรงตรงอันไหนคำไหนเนี่ยคะที่ตรงกับรูปภาพนะคะ เช่น อันนี้นะคะครูรู้ว่ามันเป็น Brittle Star นะคะ เราก็ใส่ลงไปในนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ให้ถูกต้องนะคะ โดยจะเรียงจากหนึ่ง สอง สามนะคะ ครูจะมีให้ทั้งหมดสามด้านค่ะ ให้นักเรียนหมุนเพื่อจะฝึกนะคะว่านักเรียนได้อ่านชีทของครูไปแล้วเนี่ยได้ความรู้มากน้อยแค่ไหนค่ะ อ่าครูขอตัวแทนหนึ่งคนนะคะ เพื่อมาเติมคำศัพท์ในในช่องว่างที่ครูบอกค่ะ ใครดีคะเชิญค่ะ นี่นะคะคำศัพท์อ่าคำศัพท์ที่เพื่อนเติมมาในช่องบัตรคำนะคะ เพื่อนๆคิดว่าถูกไหมคะ จากสื่อที่ครูแจกไปให้ค่ะ
ถูกแล้วค่ะ
ถูกต้องนะคะ โดยตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Brittle Star นะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดาวเปลาะนะคะ ส่วนนี้จะเรียกว่า Basket Star หรือเรียกอย่างว่าดาวตะกร้าค่ะ ส่วนนี้เรียกว่า Sea Lily นะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าพระพึงทะเลค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันว่าอีกสามตัวที่เราเลือกชื่อว่าอะไรค่ะไหนมีใครที่จะมาช่วยครูได้บ้างคะ
หนูค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะ บัตรคำที่เพื่อนเติมถูกไหมคะนักเรียน
ถูกค่ะ
โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ที่คุณครูใช้สื่อประกอบนะคะ คงหวังว่านักเรียนจะได้ความรู้แล้วแล้วก็ได้เห็นตัวอย่างที่จากรูปจริง ๆ ที่นักเรียนบางคนอาจจะไม่ได้เห็นนะคะยังไงครูก็ฝากให้นักเรียนไปอ่านชีทล่วงหน้าด้วยนะคะ ว่าคราวหน้าครูจะเอาเรื่องอะไรมาสอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ